สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่น้ำโขงมีแนวทางหุ้นฮานอยหวยลาวมาแนะนำค่ะ โปรดพิจารณาในการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.